สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ้านเรากำลังเจอเหตุการณ์ วิกฤตรอบ2ครับ กับสถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงนี้เด็กๆก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะครับ อยู่บ้านให้อาหารปลาแบบยาวๆครับ วันนี้จะพามาชมปลาเข้าร้านชุดใหม่นะครับ เป็นปลา Nisai ที่เข้ามาเติมบ่อที่ร้านนะครับ อันนี้เป็น Nisai นะครับ ยังไม่ใช่ปลาโตไซชุดใหม่นะครับ ก่อนจะไปดูหน้าตาปลา Nisai ชุดนี้นะครับ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิด YouTube ช่องใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นช่องสำหรับการลงคลิปปลาสั้นๆ เพื่อที่จะแสดง คลิปปลาตัวนั้นๆแบบชัดเจนนะครับ จะเป็นเพียงคลิปสั้นๆ ที่จะเอาไว้สำหรับไปแปะที่หน้าเว็บไซต์หน้าเพจนะครับสำหรับแสดงข้อมูลปลา ท่านใดที่สนใจดูปลาที่พร้อมจำหน่ายก็สามารถมากดติดตามได้นะครับ แต่ว่าที่ช่องนี้จะไม่ได้ให้มีการ ส่งข้อความหรือว่าจบมาดูอะไรได้มากมายนะครับ เป็นเพียงแค่การฝากคลิปเฉยๆ ตอนนี้หน้าเว็บไซต์ก็ทิ้งมานานนะครับ ไม่ค่อยจะได้อัปเดต เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะกลับมาอัปเดตหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ และเร็วๆนี้จะมีปลาราคาพิเศษท่านใดสนใจติดตามได้นะครับ มาถึงปลาชุดใหม่ที่เข้ามาเติมสต็อกที่ร้านครับ เป็นปลา Nisai นะครับ เริ่มตัวแรกที่ Golden Fox ครับ หลายๆท่านจะคุ้นชินกับคำว่า Silver Fox ซึ่งก็เป็นหลานของเจ้า Silver Fox นะครับสำหรับ Golden Fox Golden Fox คือปลา ของซาไกนะครับที่นำปลาผิวเงามาเข้ากับคาราชิ ซึ่งมาทดแทน ปลา Silver Fox ที่แม่ปลานั้นเสียไปนะครับ Silver Fox นั้นมีอยู่แค่2 gen นะครับ gen ที่2นั่นคือแม่ปลาเสีย มา gen นี้ซาไกเขาได้ทำปลาที่มีชื่อว่า Golden Fox ออกมานะครับ เป็นพวกปลาผิวเงา อย่างตัวนี้ก็จะเป็นปลาสไตล์ที่เป็นโทนโมโคชิโอกอน ซึ่งลูกของ Golden Fox นั้นจะมีทั้งโมโคชิโอกอน ยามาโบกิโอกอน คินคาโบโตะ แล้วก็พวกปลาที่เป็นปลาดอยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นปลาถือว่าให้ผลผลิตที่มีความหลากหลายนะครับ เป็นปลาสายวาไรตี้ แต่หลักๆ คือปลาจะเป็นปลาแบบผิวเงาครับ และ2ตัวนี้ก็เป็นลูกของ Golden Fox เช่นกันนะครับ เป็นปลาโครงสร้างใหญ่ 2ตัวนี้มีไซส์ที่กระโดดไปไกลมากครับน่าจะ60 เซนได้แล้วครับ โครงสร้างนี้ ถ่ายทอดมาจากแม่ของเขานะครับแม่เขา ที่มีชื่อว่า Golden Fox นะครับ ตอนที่เข้ากับคาราชิรู้สึกจะมีไซส์ที่95เซนนะครับ ปลา2ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันเป็นปลาโคที่เป็นโครงสร้างปลาใหญ่นะครับลักษณะของปลา จะพูดยังไงดีครับเรื่องของสเกลในตัวปลาครับมันจะเป็นแบบยาวๆ แต่ก็ไม่ได้ผอมนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ล่ำเพราะว่า ปลาพวกนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นล่ำตอนไซส์นั่นแหละครับไซส์8ไซส์7ไซส์8ครับ ซึ่งปลาถ้าโครงสร้างมาแนวนี้ การที่จะไปถึงไซส์8เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากครับ แต่จะถึงไซส์9หรือเปล่านั่นก็จะเป็นเรื่องของตัวปลาแล้วก็ผู้เลี้ยงอีกทีหนึ่ง แต่80เซนนี่ผมว่าสบายๆมากครับกับปลาโครงสร้างแบบนี้ และไฮไลท์สำหรับปลา Nisai ชุดใหม่ที่เข้ามาเติมสต็อกบ่อที่ร้านนะครับชุดนี้นะครับ มีทีเด็ดไฮไลท์ เป็นปลาสายพันธุ์ ต่อไปนี้ครับ ปลาสายพันธุ์ที่ว่าคือฮิอุซุรินะครับ ซึ่งเป็นปลาจากฟาร์มดังที่ ทำปลาสายนี้ด้วยนะครับเป็นปลาจากฟาร์มดังและคือพูดได้ครับว่าเป็นปลาที่เป็นฟาร์มที่ดังที่สุดนะครับ ของญี่ปุ่นที่ทำปลาสายนี้ออกมานะครับ ที่ทำฮิอุซุริออกมานะครับโครงสร้างจะเห็นได้ว่าอลังการมากครับ โครงสร้างไม่เหมือน พวกคิอุซุริจากอุซากะนะครับโครงสร้างจะเป็นแบบ เหมือนปลาหลักเลย ชุดนี้ผมได้มาไม่เยอะนะครับมีจำนวนจำกัดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูที่ฟาร์มได้นะครับตอนนี้ปลาทั้งหมดนั้นอยู่ในบ่อขายที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ฮิอุซุรินะครับส้มดำหรือจะแดงดำแต่จริงๆมันก็ไม่แดงหรอกครับมันจะออกเป็นโทนส้มๆประมาณนี้ครับ มันไม่ได้แดงแบบโคกุแบบอย่างนั้นนะครับ body ดีทุกตัวครับ ดีมากดีน้อยก็แล้วแต่ละตัวแล้วแต่ท่านใดชอบนะครับ ทุกตัวสมบูรณ์แข็งแรงครับพร้อมจำหน่าย อย่างที่แจ้งนะครับ ฟาร์มที่ทำปลาฮิอุซึริได้ดีที่สุดที่ญี่ปุ่น ก็จะเป็นฟาร์มนี้แหละครับชิโนดะโคยฟาร์มนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับโอโมโซโกะนะครับฟาร์มโอโมโซโกะที่ทำปลาชิโรอุซึริ แบบที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับถ้าพูดถึงใครก็ต้องพูดถึงชิโรก็ต้องพูดถึงโอโมโซโกะถ้าพูดถึงฮิอุซึริก็ต้องพูดถึงชิโนดะนะครับถ้าพูดถึง โอกอนก็อะไรครับ อิซุมุยะอะไรประมาณนี้ครับ ไฮไลท์ตัวต่อไปครับเป็นคุจกุไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ไม่ใช่ Nisai แล้วตัวนี้เป็นซันไซครับมาขึ้นไซส์7แล้ว อาจจะผอมไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาอัดอาหารอีกทีนึง ตอนนี้ปลาตัวนี้ก็ลงไปที่บ่อที่ร้านไปที่เรียบร้อยครับท่านใดสนใจเข้ามาดูได้ครับตัวจริงอยู่ที่บ่อสะพานแดงนะครับบ่อหน้าร้านเลยครับ สาเหตุที่จะไปไว้บ่อหน้าร้านเพราะว่าคุจกุนั้นเป็นปลาผิวเงานะครับผมต้องการที่จะให้ปลานั้นโดนแดด ค่อนข้างเยอะเพราะปลาสายนี้ถ้าเกิดไม่โดนแดดนี่คือสีจะซีดสีจะ drop ลงไปนะครับ แล้วก็มีปลาดอยนะครับปลาดอยสูนะครับเข้ามาเติมนิดหน่อยครับ ตัวที่เห็นเป็น หลังดำๆนะครับตัวที่เห็นเป็นหลังดำๆนั่นเป็นลูกของ Golden Fox นะครับ แล้วก็มีซูซุยแล้วก็มีซันเก้ดอย และตัวหนึ่งนะครับตัวส้มๆตัวนั้นนะครับเป็นปลาดอยเหมือนกันนะครับเป็นคิโคซุยนะครับ หนึ่งเดียว ที่มีอยู่ครับสำหรับสายพันธุ์นี้ เกรดคุณภาพก็เป็นเกรดไม่ได้สวยงามอะไรมากมายนะครับเป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะครับเลี้ยงเล่นสวยงามท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ แล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้ปลาที่มีทรงแบบลักษณะแบบ ปักเป้าหน่อยนะครับ ก็คือ อ้วนๆนะครับตัวอ้วนอ้วน สักหน่อยหนึ่งปลาทั้งสองตัวนี้เป็นปลาฟาร์มจากฟาร์มโอยาม่าครับโอยาม่าคอยฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มที่ผมเคยไป คัดปลามาเมื่อครั้งล่าสุดนะครับ เมื่อปี 62 ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับ มีตัวสี เย็นเย็น โอยาม่าค่อยฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มที่อยู่ไม่ห่างจากซาไก คือขับรถไปสักครู่ก็ถึงครับ เป็นฟาร์มที่แปลกนะครับ ปกติแล้วฝั่งฮิโรชิมาเขาจะทำปลาสายพันธุ์หลักกันเป็นหลักนะครับ แต่มีฟาร์มนี้ครับที่ ทำปลาสายวาไรตี้นะครับ แล้วก็ทำเยอะด้วยครับ รู้สึกจะเยอะกว่าปลา จะเลิกเยอะกว่าปลาหลักด้วยซ้ำครับ ก็ทั้ง2ตัวนี้ครับมีใบ cer จากโอยาม่าคอยฟาร์มท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ เป็นปลาแบบเกล็ดเลี้ยงเล่นนะครับ อวบอ้วน แล้วเข้ามาสู่ปลาสายพันธุ์หลักของเราครับโคโฮกุล็อตนี้มีโคโฮกุกินลินนะครับกินลินก็คืออันนี้สำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับคำว่ากินลินก็คือลักษณะของเกล็ดปลาที่มีความแวววาวนะครับในตัวปลา ชุดนี้เป็นโคโฮกุจากเบปปุคอยฟาร์มนะครับ เบปปุก็เป็นเพื่อนกันกับเคนทาโร่เจ้าของเคนทาโร่เจ้าของฟาร์มซาไกนะครับ ชุดนี้เป็นโคกุที่มีไซส์ประมาณ 40 ถึง 45 เซนนะครับ ถือว่าโตช้านิดนึงนะครับ เป็นเพราะว่าเป็นปลาสายกินลินด้วยล่ะครับ ในนี้หลายตัวก็เป็นเกรดประกวดด้วยนะครับ สามารถประกวดได้ แต่ช่วงนี้บ้านเราก็คงไม่มีงานประกวดแล้วครับ เพราะว่าติดเหตุการณ์โควิดนะครับ นอกจากชุดนี้นะครับสำหรับโคกุกิรินก็จะมีอีก2ตัวนะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นปลาไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย2ตัวนี้จะเป็นไซส์ประมาณ50 55ครับโดยประมาณนะครับเป็นปลาเพศเมียทั้ง2ตัว ก็เป็นเกรดคุณภาพครับเป็นโคกุกิรินจากเบปปุค่อยฟาร์มเช่นกันครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ ของตายของเราก็คือซาไกนะครับ ชุดนี้ทั้งหมดเป็นโคกุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับเป็นปลา Nisai นะครับอาจจะไม่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไซส์ประมาณสัก45เซน45 50เซนโดยประมาณนะครับ และเช่นกันนะครับชุดนี้ บางตัวนั้นก็เป็นปลาเกรด for koi show นะครับ คือประกวดได้ แต่ไม่รู้จะได้รางวัลหรือเปล่านะครับ งานประกวดปลาในช่วงนี้นอกจากบ้านเรานะครับแม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นเองข่าวล่าสุดเพิ่งออกมานะครับก็ มีการยกเลิกนะครับยกเลิกงานประกวดทั้งหมดนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์โควิดที่กำลังรุนแรงในช่วงนี้แหละครับ สายประกวดช่วงนี้ก็จะหงอยๆกันหน่อยไม่เป็นไรครับเราสายเรื่องเล่นสวยงาม มีซันเก้เข้ามาเพิ่มสต็อกอีกนิดหน่อยครับ มีสไตล์ดำดุกับปลาที่เป็นรอดำฝังนะครับ ซันเก้ที่ร้านช่วงนี้มีเยอะแล้วครับก็เลยไม่ได้เน้นซันเก้มากเท่าไหร่ เพราะในสต็อกในร้านตอนนี้ก็ซันเก้ก็ เหลือค่อนข้างเยอะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มเช่นกันนะครับ ตัวใหญ่ก็ประมาณ55เซนนะครับตัวเล็กประมาณ40เซน45ประมาณนี้ครับ สำหรับปลาซาไกชุดสุดท้ายก็จะเป็นตันโจครับ ตันโจของซาไกนี่ช่วงนี้นี่ ค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับ ที่ได้มาก็มี2ตัวนี้ครับเป็นตันโจโคกุ1ตัวแล้วก็ตันโจซันเก้1ตัวนะครับ ตันโจและตันโจที่ร้านผมตอนนี้ก็เหลืออีกแค่2ตัวนะครับสำหรับตันโจโคกุตันโจซันเก้ที่ร้านมีอีก1ตัวรวมกับตัวนี้เป็น2ตัวตันโจโคกุมีรวมกันก็เป็น3ตัวนะครับซึ่งมีแค่นี้เองครับสำหรับปีนี้นะครับ ที่เป็นอายุประมาณนี้คือหมดแล้วหมดเลยครับ และมีพี่ๆน้องๆถามกันมาเยอะครับคาราชิซาไกนะครับเหลืออะไรมั่งตอนนี้คาราชิซาไกนะครับเหลืออยู่แค่นี้ครับอยู่เหลือเป็นคาราชิกินลินนะครับเกรดเลี้ยงเล่นสวยงามครับ สำหรับเกรดคุณภาพนั้นคือจำหน่ายไปหมดแล้วครับเหลือแค่นี้ครับท่านใดสนใจอยากจะไปวิ่งวิ่งในบ่อก็ติดต่อสอบถามได้ครับ นอกจากฮินะครับผมยังมีคิอุซุรินะครับแต่ว่านี่จะเป็นปลาจากฟาร์มอุสุกะโคยฟาร์มซึ่งจะเห็นนะครับความแตกต่างของโครงสร้างนั้นเทียบกันไม่ได้เลยครับ ซึ่งนี้ก็เป็นปลาเกล็ดเล่นๆนะครับไม่ได้ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายท่านใดสนใจก็เช่นกันเช่นเคยครับติดต่อสอบถามได้ครับ ขาดไม่ได้ครับสำหรับคนชอบโชว่านะครับซึ่งตัวผมเป็นคนที่ชื่นชอบปลาสายพันธุ์โชว่าที่สุดนะครับ ได้โชว่าจากซาไกมา2ตัวครับเป็นปลาเพศเมียทั้ง2ตัวไซส์ตอนนี้ก็55เซนนะครับจะไป60แล้วครับ เป็นปลา ที่มีลักษณะของดำที่ยังต้องรอพัฒนาการนะครับดำฝังนะครับ แดงจะเป็นแดงแบบแดงโทนส้มนะครับแดงของปลาเพศเมียแดงโทนส้มสว่างผิวขาวสว่าง น่ารักดีครับหุ่นจ้ำม่ำ อวบอ้วน เป็นปลาจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับอายุ Nisai ครับไซส์ก็ประมาณ55เซนได้ครับ ตอนนี้ปลาที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับก็คือลงมาอยู่ในบ่อสำหรับจำหน่ายเรียบร้อยนะครับทุกตัวพร้อมนะครับแข็งแรงสดใส ร่าเริงกินอาหารเก่งทุกตัวครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือจะเข้ามาดูตัวจริงก็เข้ามาดูที่ฟาร์มได้นะครับหรือไม่สะดวกก็ติดต่อทาง เพจหรือ LINE นะครับ LINE ส่วนตัว LINE ของ Thai carp นะครับ การซื้อขายปลา ถามข้อมูลปลาทาง LINE รู้สึกจะเป็นทางที่ น่าจะสะดวกที่สุดครับเพราะว่าเราสามารถที่จะส่งรูปปลานะครับคลิปปลาให้ดูได้แบบเจาะจงตัวนะครับ และส่วนข่าวสารต่างๆของการ ซื้อขายปลาก็สามารถติดต่อทางเพจได้เรื่อยๆนะครับทางข้อมูลทางเพจนั้นจะลงเรื่อยๆรวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่รอปลาโตไซนะครับ เร็วๆนี้ครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเปิดตัวปลาโตไซชุดใหม่ล่าสุดนะครับของปีนี้แหละครับ พี่ๆน้องๆหลายท่านกำลังรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปได้เห็นหน้าตาปลาโตไซแน่นอนครับ เป็นปลาโทไซจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับมาครบๆเลยครับโฮกุโชวะซันเกะ เจอกันแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับฝ่าฟันไปด้วยกันกับโควิด สวัสดีครับ